สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย Electric รุ่น YK-TC ศูนย์ศูนย์สี่ ตัวช่วยดีๆสำหรับการดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยติดเตียงกันค่ะ
โดยตัวรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ใช้สำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปในทุกๆที่ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายผู้ป่วยจากเตียงนอน การย้ายผู้ป่วยไปนั่งเก้าอี้ โดยรุ่นนี้จะมีเบาะเสริมรองนั่งอัดนุ่ม นั่งสบายยิ่งขึ้น การย้ายผู้ป่วยไปห้องน้ำสำหรับการขับถ่าย ส่วนในกรณีที่ไม่สะดวกเข็นไปห้องน้ำ ตัวรถเข็นสามารถยึดถังขับถ่ายไว้ใต้ที่นั่งได้เลยค่ะ โดยรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรุ่นนี้ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ตัวโครงสร้างทำจากเหล็ก แข็งแรง ทนทาน ป้องกันสนิม ใช้งานง่าย โดยรุ่นนี้สามารถสั่งการผ่านรีโมทคอนโทรล สะดวก ปลอดภัย ตัวพนักพิง สามารถกางออกได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พร้อมฟังก์ชัน double lock มั่นใจทุกการเคลื่อนไหว มาพร้อมระบบล็อกล้อทั้ง สี่ ล้อ ต่อไปจะเป็นวิธีการสาธิตการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากเตียงนะคะ อันดับแรก ปรับความสูงของรถเข็น ผ่านรีโมทคอนโทรล ให้ตัวรถเข็นอยู่ระดับเดียวกับเตียงก่อนค่ะ เปิดพนักพิงรถออก จากนั้นสอดรถเข็นเข้าไปใต้เตียง และควรล็อกล้อทุกครั้งก่อนทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยค่ะ เอียงผู้ป่วยไปด้านใดด้านหนึ่ง ดันที่นั่งสอดเข้าไปใต้ก้นของผู้ป่วยทีละข้าง ให้ทำการล็อกตัวผนังพิงค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้ปลดล็อกล้อ
เห็นไหมคะ ว่าการดูแลผู้ป่วยไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแค่เรามีตัวช่วยดีๆ การดูแลผู้ป่วยก็ไม่ยาก